ค่ะ นี่ อันนี้เป็นแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะกำลังออกดอกเหมือนกันนะคะ หามาให้ดูนะคะ อันนี้จะมีรอยหยัก รอยหยักน้อยนะคะ นี่ติดกัน อันนี้เป็นแก้วสารพัดนึกตัวผู้ ตัวผู้จะมีรอยหยักอย่างนี้ ตัวเมียนะคะ เทียบให้ดูต่างกันนะคะ อ่า ออกดอกก็อธิษฐานเอานะคะ อันนี้แก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ
โอ้แต่ละมือเว้น
ตัวผู้ ตัวเมีย ตัวไกลๆ ว้าว ขอให้โชคดีนะคะ ออกดอกแล้ว สวยงามมากเลย ทั้งตัวผู้ตัวเมียค่ะ ชมเลย แต่อันนี้มันต้นใหญ่แล้วนะคะ ต้นใหญ่แล้วเนี่ย ใบ ต้องดูแล ไปก่อนนะคะ